ยังไงแชมป์ยังไงยังไงมันวิ่งออกมาเลยเหรอไอ้เหี้ยพวกมึงเถื่อนว่ะเฮ้ยแชมป์แชมป์กลับมาเหอะเดี๋ยวตายนะเว้ย เออเอาละฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับการต่อสู้ของพี่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือของเราโอ้โหแชมป์มึง ต้องเอาแชมป์มาให้กูแล้ว
เหลือสองเนี่ยเหลือสองเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แน่ไม่ไหว
เอ้ยไหวดิเหี้ยเมื่อกี้สองคนลุมหนึ่งมึงยังชนะเลย
ปุ๊บล้วนล้วน
เออ ฟุกล้วนๆเออเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันเข้ามาที่ตันแล้วฆ่ามันเอ้ยจะตายแล้วจะตายเอออย่างนั้นแหละ
เฮ้ยได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยเอาวะเอาวะแชมป์มาวะอีกกี่คนวะอีกคนเดียวอีกคนเดียว เอาว่ะแชมป์แม่งโหดซาดเดียว
เฮ้ยชัน เฮ้ยชันมึงทั้งตัวละ
ไหนเลือดเต็มยังอ่ะ แล้วอีกคนนึงอยู่ไหนวะเนี่ย
มันหายอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปโดนบีบอ่ะ
มันยังบินหายอยู่
เดี๋ยวมันโดนบีบแบบมัน
อ่านั่นไงนั่นไงเอาแล้วครับตอนนี้ครับลอยหลังครับผมพี่แชมป์ของเราตกใจนิดนึงครับโดนเนียนหลังครับผมตอนนี้ระหว่างพี่แชมป์กับพี่อะไรไม่รู้ครับตอนนี้ตกกันแล้วนะครับเลือดเหลือสิบสองเยอะกว่าเขาครับโอ้โหไม่ได้แดกแล้วครับไฟโอ้โหสุดท้ายก็ได้แดกอยู่ดีครับผมพี่แชมป์ของเราเลยกินแอปเปิลทองครับแล้วโดดโดดไม่ลงน้ำเลยครับโอ้โหต่อบล็อกหนีนะครับส่วนฝั่งอีกตรงข้ามก็ฟาดพี่แชมป์ให้พี่แชมป์กระเด็นไปไกลนะฮะก็ตามนั้นเลย
โอ้โหโอ้ย โอ้ย ไม่ทันไม่ทัน
กินแอปเปิลทองอย่างสบายใจเฉิบนะครับตอนนี้โอ้อีกฝั่งหนึ่งมาแล้วครับปาด้วยเบ็ดครับแต่ปาไม่โดนครับ
ขอแค่ขอแค่ ขอฟิชิงล็อตขอแค่ฟิชิงล็อตขอแค่ฟิชิงล็อตฟิชิงล็อตหนึ่งอันเลย
เอาละครับตอนนี้ครับแชมป์แชมป์ยังไงจะได้หรือเปล่า เจ็ดกับหกครับเลือดแม่งไม่ต่างกันเลยครับโอ้โหแชมป์พี่แชมป์ของเราจะเสียชีวิตแล้วนะฮะเลือดเหลือแค่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยตายละตายละ อุ้ยแม่ง
หนึ่งหนึ่งเหลือศูนย์แล้วครับผมตอนนี้เออ
อุ้ย เหี้ย ได้ top kill ไม่เป็นไร อุ้ยแม่ง
พี่แชมป์ได้อันดับหนึ่งคนที่ฆ่าเยอะที่สุดในเกมนี้นะครับโอ้แชมป์มึงเก่งมากอะ ไปไปอีกรอบอีกรอบ
พลาดอย่างเดียวไม่ไม่มีพี่ชิงล็อตอ่ะเออ
รอบ รอบที่แล้วที่ไม่ได้อัดคลิปเพราะกูตายไงไปด่วนด่วนเลย ไป
อันเดิมอ่ะ
เอออันเดิมเลยเพื่อน
ได้
เฮ้ยอันนี้ป้ายเลยวะเนี่ย
ไม่
เอาแล้วเย็ด
ไหน ไม่มีพี่ยิงล็อต
โอ้โหโทษทีที่กูตายก่อนเพราะกูอยากเห็นฝีมือที่แท้จริงของมึงไง
ใช่เหรอวะ
เออฝีมือที่แท้จริงของมึงมึงก็กากอะแชมป์แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ว่ามึงโดนลุมแล้วมึงตายเหรอวะ
โอ้ยไม่ใช่กู ความจริงกูฆ่าได้นะสองคนได้ที่ลุมกู
เฮ้ยเฮียเมื่อกี้เห็นร้องเลยไม่ใช่เหรอไวๆเลยไอ้เฮียแม่งโดนฆ่าเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ยัง ยังยังอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นสิแหม
ไปหาของก่อน
นะเดี๋ยว มันมีแต่แมปเดิมเหรอ
ใช่ใช่มันเปลี่ยนไม่ได้มั้ง
เขาเขาอัปเดตมาแมปเดียว
ใช่น่ายังไม่มีอัปเดตมั้งรู้สึกมันจะเพิ่งเข้าไง สองวันเองมั้ง
อ๋อมินิเกมเพิ่งเข้าเลยเออได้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  <coughs> ดีเหมือนกันเออเออมาแล้วโอเค
แบบนี้เนี่ย ไป
เดี๋ยวบล็อกก่อน
ตัดไม้กัน กูเสียทางซ้ายสุดเอาเว็บเห็นไหม
ตรงไหน
เนาะ
อ๋อไอ้พวกนั้นน่ะนะ ไอ้เชียดอย่ามาไม้ต้นเดียวกันสิ อ่า
มีเหมาตอนนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
โป๊ะ แตกแต่มันคราฟตรงที่ว่าแม่งมาเล่นเซิร์ฟต่างประเทศแล้วแม่งปิงมีนี่แหละ กูเกลียดตรงนี้แหละต่างประเทศเนี่ย
มีเยอะด้วย
คราฟทำทีไรแล้วโอ้ยแหลกทุกทีเลย <coughs> อ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปต่างประเทศค่อยๆเป็นค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆวางนะค่อยๆวางนะเพิ่มไปอย่างนี้ โอ้โห
เหมือนเหมือน
ปั๊บ
เหมือนเพิ่งหัดเล่นใหม่เลยไหม การพูดเหมือนเพิ่งหัดเล่นใหม่เลย
<laughs> ไม่ไม่ได้หัดเล่นใหม่เว้ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนะ
อ๋อ
ไปเว้ยขอไปข้างล่างก่อนนะเอ้ยแล้วมันหิวข้าวเป็นวะเนี่ย
อยู่ได้ดิ
หิวได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเลเวลต้องเลเวลหน่อยละ
ฆ่าไก่ตีตีทีเดียวก็พอละ
เอ้ยแป๊บนึงโอ้โหขุดมีไฟได้ไฟชงไฟแช็กด้วยโอ้ได้เหล็กเยอะเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับเราต้องการเพชรแชมป์มึงรีบฟาร์มเลย
เออไฟแช็ อ่าโอเค
ขอฟาร์มสักพักได้หรือเปล่า ปึงตรือตึงตึงตึง
มาเป็น มาเป็นเพลงเลยไหม
อย่าเพิ่งมาฆ่าฉันเลยคนดีเต้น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 ไงเพลงกูแต่ง
มาเป็นเพลง
เฮ้ยเฮ้ยเอาตกใจดิแชมป์นี่มา
เฮ้ยทีมเดียวกันใจเย็น
<laughs> ทีมเดียวกันแหละ
แหม่
โอ้ยตกใจตกใจไม่ได้ตั้งใจเลย
เห็นเป็นศัตรูหมดแล้วแหม่
เออวินาวินาทีนี้แม่ง ต้องหวาดเสียวไว้ก่อน โอเค
เอาขึ้นไม่ได้เออ
เราต้องเหลือสองคนแล้วช่วยกันแล้วแชมป์เว้ย ตัวหนึ่ง
สอง น่าจะไหวนั่นเหลือสองไม่เมื่อกี้เว็บทิ้งโง่ไม่ผ่านไม่ผ่านรอบที่แล้ว
ไหนไหนไหนนะมีโอ้โห ทองเยอะว่ะแถวนี้ขอขุดทองกับแชมป์กัน
อ่ะ
แม่เป็นอะไรที่ดีเหลือเกิน
เว็บเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปไกลอย่าไปไกลเว็บใจเย็น
แป๊บ อย่าไปไกล
เดี๋ยวคนดูจะไปไกลใจเย็น
อ๋อ โอเคโอเค ป๊าบเดี๋ยวกู มันขาดอะไรบ้างเอาขาดกางเกง
ทำของเรียนก่อนเลยก็ได้เพราะของไดมอนด์ไม่พอแล้วถ้าทำอ่ะ
เออเนาะกูว่างั้นแหละ
เออถ้าได้ก็
ของไดมอนด์ไม่พออยู่แล้ว ขอคาบดาบขึ้นมาเปิ๊บเปิ๊บแล้วก็ฆ่าคนแม่ง ไหนคนไหนมึงเจ๋งอ่ะฮะ คนไหนมึงเจ๋งอยากเจอเหลือเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บไอ้นี่ก่อน
อย่าละ คนไหนเจ๋งนี่
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างกันสองคนว่ะแชมป์
นะเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
ไม่ไม่ไม่คิดจะสนใจมาโซโล่พวกมันหน่อยเลย
เอ่อ ไปไปกันก็ได้
ไม่ต้องปล่อยแล้วงานนี้ต้องมาโซโล่แล้ว ปล่อยทำไม
คือ
ปล่อยทำไมล่ะให้เสียเวลา
ไม่ไม่คือ คือถ้ามันโหดขึ้นมา
ฆ่ามันคือจบเว้ยเออฆ่ามัน
ถ้ามันถ้าถ้ามันโหดขึ้นมาทำไง
ก็ตายไงจะเหลืออะไร
เฮีย
<laughs> จะไปอะไรยากตรงไหนแล้วก็ตายไงถ้ามันโหดขึ้นมา เออมันจะไปยากอะไรหรอ
ไป
เฮ้ยไปตรงกลางมันมีเลยวะตรงนั้นอะ
ตรงกลางไม่มีไม่มีของไม่มีของไม่มีของตรงกลาง
อ๋อมันทำไว้เท่ๆทำไว้ทำหอกอะไรเอ้ยไอ้เชี่ยมึงเอาชุดเพชรมาจากไหนเนี่ย
โอเคค่าได้หนึ่ง
เอา เอาเอาไอ้เชี่ยมึงไม่แบกกูเลย ไอ้สัตว์
โอเคค่าสอง
ไอ้แซ่ดโอ้ยแจ๊บมึงเก่งกันไปไหนเนี่ยฮะ
ฮะ
มึงแจ็คจะเก่งไปเลยแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
หวานแล้วกูโหด
อ๋อมือให้ชาวบ้านจะช่องเขาหน่อยก็ได้ไม่ต้องเก่งขนาดนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยแม่งคิวมันต้องคิวรัวๆไง
โอ้เขากลัวมึงเนี่ยมึงเล่นเก่งขนาดนี้เนี่ย
เออ นี่เก่งไว้เฮีย
เออ เผื่อมันไปฟ้องแม่มันแล้วมาด่าเราทำไงเนี่ย
ไปเว็บ ใช่เหรอ
เออ มึงใจเย็นๆดิ
เอาเว็บเอาทองไป เว็บมาแล้วเว็บ
ฮะ
มาแล้ว
มันไป
เจอกัน
ร้องฟ้องแม่ใช่ไหมเอ้ยแชมป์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 กูช่วยเองแชมป์เลือดเหลือแปดแม่งทำเป็นห้าวไอสัตว์นี่เลือดเหลือแปดเหลือหกทำเป็นห้าวนะไอ้เหี้ยโอ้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 
มาแล้วเว็บ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เว็บต่อบล็อกเดินเดินเดินต่อบล็อกเดินต่อบล็อก
โอ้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  โอ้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 กูตาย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 อู้อุ้ยอุ้ยโอเคโอเค
ไหวป่ะ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
โอเคโอเคมันจะตายแล้วเลือดเหลือเจ็ดแล้วเลือดเหลือเจ็ดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแม่ง คิวอาร่าคิวอาร่าชัวคิวอาร่า
เอออย่างนี้แหละถูกแม่งเกือบตายไอสัตว์
เว็บดูเกาะดิในเว็บเออเกาะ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 
โอ้เดี๋ยว
วิ่งดีครับได้เกาะแล้ววิ่งเลย
ไม่อยู่แล้วโอ้โห มาอย่างรวดเร็วเลย
เว็บเอาเกาะเว็บ อืม เอาได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว ไอ้นี่ก็กลัวแต่เพื่อนไม่มีเกาะ เอ้ย
โอ้ข้างข้างอยู่ข้างตีนโอ้คุณทำอะไรคุณเนี่ย
เอาละครับ เอาโอ้โหแชมป์มึงคิวรัวๆเลยว่ะเหมือนกับแบบเกมนี้เป็นของกูอะเข้าใจไหมเออมึงทำอารมณ์แบบเกมนี้เป็นของกูฆ่าใครก็ได้กูใหญ่สุดอะไรประมาณเนี้ยไอ้นี่ไอ้เหี้ยนี่แม่งมาบอกเพื่อนไอ้เหี้ย
เอ้ย เหี้ยโอเคข้าวอีกหนึ่งละ
โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โห
ไปเดี๋ยวใครใครที่เคยด่าเรากากไว้ในคลิป
เออใครที่เคยด่าไม่ได้กากอ่ะเออพวกมึงดูไว้ เกมนี้พวกกูใหญ่ ไอ้สัส
แกเนี่ยสัตว์เกมนี้กูใหญ่
เออเกมนี้กูใหญ่ไอ้สัสโอ้ยดูถูกไปดูถูกไปอย่าเพิ่งดูถูกกันไปไอ้สอง
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่งเมื่อกี้มึงเห็นไหมไอ้เหี้ยแม่งมาปุ๊บแบบทุบกล่องเลยทุบทุบทุบไปดีเลยแบบว่าเฮ้ยมันมาแล้วจะบอกเพื่อนนะ
อย่า เห็นเห็น เห็นเห็นเห็น เออไปขาย
<laughs> เพื่อนแม่งไม่รู้เรื่อง โอเค เฮ้ยแชมป์แชมป์แชมป์คนนู้นคนนู้นแชมป์แชมป์คนนู้นคน
ได้ตังค์ก่อนละ ได้ได้ไป
ไปไปไป นู่นน่ะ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 เห็นไหมน้ำ
ไปเว็บเราทีมสองเว้ยเอาเฮ้ยที่ที่เหลือทีมหนึ่ง
ดักดักเลยดักเลย
ไหนวะ
คนเดียวกูดักเลยเนี่ย เมื่อกี้มึงเจ๋งแจ๋วมาแต่ไหนไหนไอ้คนเนี้ยฮะ อ้าวหันหลังนะโอ้โหหันหลังให้ศัตรู ช่างกล้าช่างกล้าช่างกล้า
ช่างกล้าช่างกล้าช่างกล้าเว้ย
ช่างกล้า
แหม่
โอ้โหโคตรหยาบเลยหันหลังให้ศัตรู
แหม่อย่าไปเลี้ยว
เอออย่าหยาบกันไปเยอะขนาดนั้นดิ
เว็บเว็บเห็นดาบอ่ะ
จับเลยอ่ะ โอ้โหทองมันเยอะมากอะไอคนเนี้ย
sharpness ว่ะ sharpness ว่ะ
มึงไม่มีให้กูเลยเหรอ
ไม่มีวะเนี่ยจริงๆ
ดาบเป็นชง
เว็บเอาทองไปให้ให้ทองเอาไป
โอ้ทองมีเยอะแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มึงทองมาเยอะมากอะ
เอามา
แม่งสงสัยชอบขุดทอง
ไม่ฆ่าได้เมื่อกี้
เออไอ้คนเมื่อกี้แหละ แม่งทองเยอะสัตว์ ข้างล่างมีเลยวะโอ้มาแล้วไป
เออ เว็บอยู่ไหนเว็บอยู่ไหน
เหลือกี่คนมาเหลืออีกทีมนึง
แม่ เหลือสองเหลือสองเหลือสองสองคนสุดท้าย
นั่นแหละอีกทีมนึงหรือเปล่า มันทีมเดียวกันปะวะเฮ้ยเลือดเหลือสิบเนี่ยแชมป์เราต้องรีบหามละนั่นไงอยู่ฝั่งนึงอะไปเลยไปเลยไปเลย
ใช่ใช่
ไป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 
เห็นละชื่อ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย ล่อแม่งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเปิดประตูนรกได้ด้วยเหรอ
ชื่อตัวไอ ได้แต่
ไอ้อะไรอะไรโอ้โหตีกูกระเด็นโคตรไกลเลยแต่โคตรแต่โคตรเบา พูดตรงๆเออเอ้ยเดี๋ยวดาบดาบดาบขอดาบ
ไอ้ดา damage ไม่มีอ่ะ
โอเค
เว็บ
ฮะ
คิดเหมือนกูไหม
ฮะ
คนสุดท้ายไป Nether
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ถ้ามันเป็นเข้า Nether ได้มันเข้าไปแล้วโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 ไฟไหม้
ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งเดินลงไฟ
โอ้ยโอเคโอเค เฮ้ยแชมป์เดี๋ยวมันไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้จริงอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย
ใช่เหรอมันไป Nether ได้เฮ้ยทำไมเกมนี้เราเก่งจังวะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่กดฟุก
พวกล้วนล้วน
ไอ้สัตว์เกมนี้มันเก่งจังวะเราเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเว็บนี่ไงนี่ไง
ไอ้ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยแม่งไปนรกจริงด้วย โอ้โห
แหมว้าวกลับมาเลยเพื่อนแหม
<laughs> เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อย
ตายสิครับคุณ
ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมนรกอ่ะอยากลองเข้าไปชิบหายเลย โอ้โหช้ำอีกรอบเดี๋ยวเด็กเด็กมันพิมพ์หาว่าฟุก เอออีกรอบอีกรอบ
อีกรอบว่าน่าจะ
เดี๋ยวเด็กแบบ <coughs>
หมาล้วนๆอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมาแบบโอ้พี่ช้ำไปเว็บฟุกว่าอะไรประมาณนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันมาหาแล้วว่าเราฟุก
แปด แปด แปดคิวแปดคิวเมื่อกี้
แม่งกูคือกูงงกับไอ้พวกที่มากดติดตามกูนะพอกูกากก็ด่ากูกากพอกูชนะก็ด่ากูฟุกไอสัตว์เอาไงวะเนี่ย ฮะมึงคิดว่าชีวิตนี้กูจะไม่เก่งเลยว่างั้นเถอะไอ้เหี้ย มันตีนที่หมายอะไรแต่ละคนเนี่ยพี่กากจังเลยโอ้ไอ้กากพอกูชนะปุ๊บโหโถไอ้ฟุกเอ้าไอ้สัตว์ กูงงกับพวกมันชี้ผายเลย
เอ้ยด่านใหม่ว่ะ
อันนี้ไม่ได้ด่าทุกคนนะฮะด่าสำหรับไอ้พวกที่พิมพ์อย่างนี้นะไม่กูตีนซะ เนี่ยวะด่านเอ้ยด่านใหม่เลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยว โอเค
มันก็ด่านคล้ายๆด่านเดิมนะ
ใช่ใช่แต่มันแค่เปลี่ยนรูปแบบหรือเปล่า
เออหรือเปล่าวะ เหมือนเราเมาเมาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
มันเปลี่ยนรูปแบบ
ถอยกัน
มันเปลี่ยนรูปแบบ
ผมอยู่ข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวตาย
อะไรจริง
โอ้ถ้าพวกเราฟาร์มแล้วของเราเกิดแค่นี้เราก็ฆ่าทุกได้ทุกคนแล้วแชมป์
ๆโอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแหลกเลยโอ้โห
ก็โหด
เวลาคราฟของนะกูเกลียดที่สุดแล้วไอ้มินิเกมต่างประเทศอะ
แบกใช่ไหม
มันแหลกอะไม่รู้เป็นไร
ตามฟาร์มแอปเปิลก่อนโอเคได้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวเรากูอยากรู้ว่าเขาไปเอาไอ้นั่นมาจากไหนวะ
อะไรวะ
เอา เพชรอะเออกูไม่รู้ว่าเพชรมึงเอามาจากไหน
เอ่อ เพชร
ในเมือง
ใช่ในเหมืองมี
ใน ทำไมกูไม่เห็นเลยวะ
ดวงเว้ย
เพชร
มันมันอยู่ที่ดวงเว้ย
อ๋ออยู่ที่ดวงคนด้วย ไอสัตว์
เออ
แสดงว่ามึงจะด่ากูไอ้เหี้ยกูดวงซวย
ไม่ดวงการหาแร่มันจะมีสองดวงเว้ยเวลาพีพีหาหาแร่ดีกับพีพีเก่ง
เฮ้ย อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
พี วี พี เก่งมันไม่ได้เกี่ยวกับดวงไอ้สัตว์
แต่แบบ
เฮ้ยแชมป์แชมป์แชมป์
เลือดเหลือเลือดเหลือสองแต่แบบเขาตีไม่โดนอ่ะ
เอาชิบหายแล้วกูหิวอาหาร เฮ้ยแชมป์แชมป์
อ๋อ
กูจะเล่าให้ฟังไว้เมื่อคืนตอนที่กูไปนอนน่ะเออ
เออ
หลังจากที่กูออกทอล์กจากพวกมึงแล้วกูไปนอนน่ะ
เออ เออ
กูฝันเว้ย
เออ
กูฝันว่ากูอะไรวะ จำไม่ได้ว่ะไอ้เชี่ยกูฝันว่ากูเป็นโงกุลเว้ยเออสู้กับใครสักคนเนี่ยแหละกูไม่รู้
ฮะ
ไอ้สัตว์โคตรมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝันเหี้ยเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งฝันว่าตัวเองเป็นโงกุลอะแบบกูเคลื่อนเคลื่อนย้ายพริบตาโคตรบ่อยอะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเหี้ยแม่งฝันสุดยอดมากกูอยากจะฝันเป็นโงกุลชิบหายเลยแม่
ใจเย็น
ถ้าถ้าให้ดีกูขอให้ฝันเข้ามาในโลก Minecraft ได้ไหม แม่งจะเป็นอะไรที่เจียวจ้าวและเฟี้ยวฟ้าวมากแต่ไม่เคยฝันตั้งแต่เกี่ยวกับ
อืมใจเย็น
Minecraft เนี่ยเล่นทุกวันนะแต่ไม่เคยฝัน
เล่นทุกวันไม่เคยฝันไอ้เหี้ยโงกุลวันเดียวมาเลย
โงกุลไม่ค่อยดูด้วยไอ้ชิสึกฝันซะงั้นโอ้ อะไร มันคืออะไรเอาหมากูเห่าอีกแล้ว แป๊บนึง
หมาบอก
หมาบอก
หมาเขาอยากคุยไง
แล่แล่แล่หมา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ เฮ้ย
ขนาดหมายังเห่าใส่
มึงเห่าทำไมเนี่ย อืมเอาทนฟังมันเห่านะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นหมานะครับผมแล้วก็ห้ามอะไรมันไม่ได้
เฮ้ย
เออมันจะเห่าก็ให้มันเห่าไปแล้วก็ฟังไปโอ้โหเสียงเห่ามันอันไพเราะเอ้ยไปแล้วนะแชมป์สอง โอ้ยเชี่ยมันไม่ได้ไปหามึงก็ดิมันไปหากูเดี๋ยวเฮ้ยแชมป์แชมป์เว้ยแชมป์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 ว้ายไปแล้ว
ใช่ เอ๊ะ วิ่งวิ่งวิ่งก่อน
ไปแล้ว
วิ่งวนก่อน
โอ้ย
วิ่งวนมาวิ่งวนมาเว็บวิ่งวนมา
ไปแล้วโอ้ยไอ้สัตว์ไอ้
ดักหนึ่งแล้วกูดักหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยได้ได้ ได้ได้มึงเอาไงกับกูแล้วโอ้โหเออกูตายนั่นไงรอบเมื่อกี้ฟุกชัวร์ๆรอบเมื่อกี้แม่งฟุกชัวร์ๆ
สองคนนี้ ไม่มัน เอ้ยวิน
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ได้ฟาร์มของเลยตายแล้วเอ้ยป้าป้าไปมินิเกมใหม่กันเออมินิเกมนี้มินิเกมนี้ไม่เอาแล้วมี
ก่อน อ้าว
ไอสัตว์ว่าจะมาชนะอีกรอบสงสัยรอบเมื่อกี้ฟุกจริงๆด้วย โอ้โหกูแม่งฟุกชัวร์เลย
ไม่ไม่มันขึ้นอยู่กับดวงไงเออ
เออไปไปไป
เอาอะไรต่อดี
เอาอะไรก็ได้มีบิ๊กเกมใหม่เราฟุตบอลนี่มันจะแหลกแค่ไหนวะไม่เคยเล่นวะ
ไม่ไม่แหลกมากนะ
ไม่แหลกมากอ่ะเฮ้ยเฮ้ยให้โหลด
เออ
texture pack ด้วยเหรอ
ไม่โหลดนะ
เอ้าทำไมของกูมันขึ้นว่าให้โหลดเนี่ยเอาละครับตอนนี้นะครับมุมแดงมุมน้ำเงินนะฮะเออไอ้เชี่ยกูแหลกค้างแป๊บนึงนั่นไง texture pack ไอ้สัตว์โอ้โหโอ้โหเชี่ยแม่งอย่างเท่ไอ้เชี่ยแม่งอย่างเท่อย่างเท่โอ้โหโอ้โหโอ้ยไอ้ของกูไอ้สัตว์ดิของกูเฮ้ยกูได้บอลหน่อยเหอะอ้าวไอ้เชี่ย
โอเค อะไรวะ
ปะชูเอาให้เราต่อยเหรอเอ้า <laughs> ทำไมมันเข้าง่ายขนาดนั้นวะเนี่ย
ไม่รวมกันวะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเอ้ยอย่างนั้นแหละเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพื่อนอย่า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 ให้มันเข้าเอ้ยเอ้ยดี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 เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยกันไว้กันไว้
อะไรวะ
เอาแล้วครับตอนนี้ครับไฟโอ้โหโอ้โห
มันมันจะกันได้เหรอ
แม่กูวิ่งตามไม่ทันเลยเว้ยไอ้เชี่ยแม่งบอลแม่งหนีกูตลอดเลย เอ้ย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 ไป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 โอ้โห
แต่ว่าวัน วันหาย เอาแล้ววัน
เอ อกันกันกัน
ไอ้เหี้ยวันอยู่ไหนวะ
มือโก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 ไอ้เชี่ยมือโก โอ้ยไป
เฮ้ยเมื่อกี้เตะโดนไปไหนแล้ววะเฮ้ยวันหาย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
วันหาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้ว
บอลบอลบอลโอ้โหกูให้กูชุดเข้าหน่อยเหอะนะให้กูชุดเข้าหน่อยเหอะสักลูกสักลูกโอ้โหเดี๋ยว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 
ไอ้ที่กูเงียบไม่ใช่ละไอ้เหี้ยหาวันไม่เจอ
โอ้ยเย็ดสองศูนย์เย็ดเคเป็นไงล่ะ
เอ๊ะ โอ้ไม่งเพื่อนทำเหี้ย
เป็นไงล่ะไอ้ ไอ้เชี่ยแม่งเตะไม่ได้ ต่อยไปทำไมวะเนี่ย ไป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 เอาละฮะตอนนี้
อ๋อ
เอากูแชมป์มึงยืนดูหาพ่อมึง
ไอ้สัตว์กูมองหาบอลไม่เจอไอ้เหี้ย
แชมป์ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเอาบอลไปแล้วบอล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 
ไอ้เหี้ยมา
งงกับลูกบอลมากไอ้เย็ดสามศูนย์เย็ดแค่ไอ้เหี้ยไม่มีตัวเองเตะเลยเหี้ยคนอื่นเตะล้วนๆเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่อะไรแล้วอะไรแล้วอยู่ไหนบอลบอล
เออไม่ โอ้ย เราเรา support ไงเรา support ไงเออ
โอ้ตัวซับมึงไม่ต้องซับก็ได้มั้งโอ้ยเพื่อนให้กูเตะหน่อยเหอะนะให้กูเตะหน่อยเหอะ
เฮ้ยเฮ้ยบอลบอลมาบอลมา
เออเออเฮ้ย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 เข้าเข้าเข้าไอสัตว์เข้าดิเข้าดิเข้าดิ
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยแม่งข้ามฟากวันข้ามฟากว่ะ
แม่งมันกระเด็นออกมาไกลมากไม่เข้าวะเมื่อกี้เฮ้ยจะอะจะอะจะเอ้
บอลข้ามฟาก
ยเอ้ยอะจะอยู่ไหนวะบอล
ไปเตะสวน เตะสวน
แม่บอลกูอยู่ไหนโอ้โห กูจะ
ไปแล้วไปฝั่งนู้นบอล
กูอยากจะเตะเหมือนนักเตะเซาเซาหลินเย้สี่ศูนย์ไอ้เหี้ยแม่งโคตรฟุกเลยสัส
ตีลังกาเตะ
ไม่ทำไมทีมเราเก่งอยู่วะเอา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  เออยังไงยังไงเอ้ยโชโชเฮ้ยไอเอา
อ้าวเฮ้ยตอนไหนวะ
อะไรวะโอ้โห เอาเตะไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหโอ้โหไม่มีมีใครกันกันโกเลย โอ้ยโอ้ย
ไม่เมื่อกี้
เอ้ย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 เดี๋ยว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 
เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมาจากอากาศ
เอา
ไอ้เด่นวะ
ไอ้สัตว์กูเตะเข้าโกตัวเอง เฮ้ยโอ้ยไม่ได้หรอกเอ้า
อ้าวโอ้ยเอาแบบ
เฮ้ยทำไมมันตามเรารัวๆเลยวะเนี่ยฮะ
หัวร้อนปะมาแบบไอ้เหี้ยมาให้
โอ้ยทำไม ทำไมพวกมันเก่งจังวะเอ้าเอ้า
มาได้แก
แจ๊บ
มาไหนวะ
ไอ้แจ๊บแม่งมันว่าเริ่มแล้วแหละ เริ่มจะแพ้แล้วเนี่ยไอ้ไอ้เอาเว้ยเอาเว้ยเพื่อนเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่มีใครกันโกให้เราเลยเฮ้ยเดี๋ยวเป็นมือโกให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วครับมือโกมือโกเฮ้ยไปเลยเพื่อนไปเลย
ว่ามันไม่ ว่ามันไม่ฟุกแล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเราต้องเอาห้าสี่ได้เพื่อนเอาแล้วครับตอนนี้ ลูกบอลอยู่หน้าโกไปแล้ว เฮ้ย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 อย่าเตะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเตะมาสิมึงอย่าเตะเฮ้ยเขาเขากัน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 โกกันโกแป๊บนึง
กดผิด ใครเล่นบอลกลางอากาศวะ
เอ้ยเฮ้ยเข้าโอ้ยไม่เข้าด้วยมึงมีมือโกดีป่ะเฮ้ยมันมีมือโกดีป่ะแชมป์
เว็บเว็บเว็บมึง
ทำไงดี เฮ้ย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 
บอลอยู่ไหนวะ
มึงไปไอ้เหี้ยนี่ก็หาแต่บอลไม่เจอ เอาแล้วตอนนี้บอลไปแล้ว ยังไงเสมอหรือเปล่ารอบนี้เฮ้ยอย่าเสมอเลยขอชนะเถอะเฮ้ยพวกเราต้องเป็นแชมป์หนีเป็นไงมึงเจอบอลอบตเข้าไปโชว์โชว์โชว์หนีบอลอบต
บอลหาย
ไอ้สัส
บอลหาย ป้าบอลหาย
โอ้โหบอลไม่ได้หายหรอกแชมป์มึงดูบอลนี่นะ
โอ้อยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแล้ว
โอ้โห
เอาละเอา
แหมพวกกูทีมชาติพวกมันนะบอลอบต ไอ้สัส
แหมแต่นี้ทีมชาติจะแพ้บอลอบตเนี่ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งแปดเจ็ดเอออ่ะไม่มีพักครึ่งเหรอวะเฮ้ยจบจบจบปุ้ยไม่ได้แดงแล้วครับเฮ้ยอย่า
เอ้ย ไอเวฟอย่าเลยเวฟอย่าเลย ไอเวฟ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหมันตีไม่ไปอ่ะ
ไอ้นี่ไงทีมชาติจะแพ้อบตแล้ว
เฮ้ยพักครึ่งไอ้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 เฮ้ยไม่มันตีไม่ไปจริงนะเว้ยเออมันแบบว่ายังไงอะ
บอล
เยสห้าเท่า
เวฟ เอ้ยคนนี้เอาอ่ะทีมเราคนนี้เอาอ่ะ
เยสเค เยสเคเอาล่ะจีจีแล้วจีจีแล้วมึงจีจีแล้วมึงจีจีโอ้โหเพื่อนแม่งโดดโดดโดดต่อยเลย มึงโดดเตะโคตรเต้เลยเพื่อนโอ้โห
โอ้ยห้าห้า
แม่ ห้าห้านะครับโอ้โหโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมไปแล้วครับ เดี๋ยวเราค้างค้างค้างไอ้เหี้ย